ยาต้านโควิดที่ดีที่สุดณเวลานี้ครับ ฟังคลิปนี้ให้จบในวันนี้แล้วแชร์ข้อมูลเหล่านี้นะครับไปถึงคนที่คุณรัก มันอาจจะช่วยชีวิตของใครหลายๆคนนะครับในยุคปัจจุบันในสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นี้นะครับ วันนี้สิ่งที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารทางวิชาการนะครับข้อมูลข่าวสารตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยในแง่มุมของยานะครับที่ ช่วยในเรื่องของการป้องกันรักษานะครับในช่วงโควิดนะครับซึ่งจะมีงานวิจัยหลายๆอย่างออกมาแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือยาในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ย ยังเพิ่งเริ่มต้นในเรื่องของการใช้นะครับหรือว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าพื้นฐานนะครับการใช้แล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการเห็นผลแต่ในเรื่องของระยะยาวหรือว่าประสิทธิภาพแบบตรงจุดนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็น มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของวัคซีนเหมือนกันนะครับวันนี้หลายคนก็จะมีคำถามนะแล้วก็ถามผมตลอดเลยว่าควรฉีดไหมฉีดยังไงแบบไหนนะครับแล้วก็ควรจะฉีดอะไรนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ ในมุมมองของผมนะส่วนตัวถูกผิดไม่ไม่รู้นะครับแต่ว่าในมุมมองผมส่วนตัวเนี่ยคือการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเนี่ยดีกว่าไม่ฉีดอยู่แล้วนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้ในเรื่องของเอ่อระบบร่างกายของเรานะครับทุกๆครั้งเลยนะครับเวลาที่ผมไลฟ์ผมจะบอกว่าทุกคนจะเป็นหมอด้วยตัวของคุณเองทุกคนจำเป็นจะต้องรู้นะครับในเรื่องของข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจจะเอาอะไรเข้าสู่ร่างกายนะครับ จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการเข้าใจระบบร่างกายหมอที่ดีที่สุดก็คือร่างกายของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันในระบบร่างกายของมนุษย์เรานะครับตามสรีรวิทยาของร่างกายหรือว่าตามระบบเคมีของร่างกายเนี่ย จะแบ่งออกเป็นอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มระบบภูมิคุ้มกันนะครับที่ว่าเรียกว่า innate immune นะครับก็คือเรื่องของการที่ สร้างมาตั้งแต่กำเนิดนะครับเป็นระบบภูมิคุ้มกันสร้างมาตั้งแต่กำเนิดซึ่งตรงนี้แบ่งเป็นสองระบบใหญ่ๆด้วยกันสอง part ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ part ที่หนึ่งนะครับก็คือการปกป้องนะครับหรือว่าเป็นเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันนะครับระดับต้นหรือ barrier ระดับต้นเช่นผิวหนังนะครับวันนี้เราจะเจอไวรัส ไวรัสแบคทีเรียเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังของเราเนี่ยก็มีแบคทีเรียนะครับที่อาศัยอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเวลาที่ส่องกล้องจุลทรรศน์ไปไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าผิวหนังมีเชื้อโรคนะครับแต่เชื้อโรคเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็น normal flora ก็คือยังไม่ได้ก่อโรคในร่างกายนะครับตราบใดก็ตามนะครับที่ร่างกายของเราเกิดแผลนั่นคือเชื้อโรคก็ลุกลามได้หรือลุกลามในร่างกายของเราได้นี่เป็นระบบภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งของเรานะครับที่ เราเรียกว่าเป็นระบบภูมิคุ้มกัน barrier หรือระบบนี้อย่างเช่นนะครับเวลาที่เรากินอะไรเข้าไปอาหารเข้าไปเนี่ยน้ำลายนะครับก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคบางชนิดนะครับพอพอไปเจอกรดในกระเพาะกรดในกระเพาะของเราเนี่ยมีสภาวะของความเป็นกรดค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นกรดของเราก็จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคนะครับได้อยู่อีกระดับหนึ่งนะครับจนไปถึงในเรื่องของระบบลำไส้นะครับที่เรามีโปรไบโอติกนะครับซึ่งระบบโปรไบโอติกก็จะเป็นระบบที่สำคัญในเรื่องของการที่ ปกป้องร่างกายของเรานะครับเพราะว่า ในระบบโปรไบโอติกตรงนี้เนี่ยก็จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไม่ดีนะครับแล้วก็ไปฆ่า toxin หรือ toxic จากเชื้อโรคหรืออาหารบางชนิดได้ด้วยนะครับรวมทั้งสร้างสารที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในระบบ ลำไส้ของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ ส่วนระบบที่สองนะครับในระบบภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในร่างกายมาตั้งแต่กำเนิดนั่นก็คือระบบที่เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับในกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะมีทั้งอยู่ในกระแสเลือดนะครับมีทั้งอยู่ในระบบอวัยวะต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะไปตรวจสุขภาพเวลาที่ เรามีเชื้อโรคนะครับแบคทีเรียบางชนิดนะครับมีเชื้อไวรัสบางชนิดหรือว่ามีปรสิตหรือพยาธิเนี่ยบางชนิดเข้าไปในร่างกาย เราก็จะรู้ได้จากการที่มีเซลล์เม็ดเลือดขาวเหล่านี้เวลาที่เราไปตรวจนับเซลล์เม็ดเลือดขาวเวลาที่เราไปเจาะเลือดนะครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อ เซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้สูงขึ้นนะครับแสดงว่ามีผลต่อการที่มีสิ่งแปลกปลอมบางอย่างนะครับเข้ามาอยู่ในร่างกายนะครับหรือลุกลามในร่างกายนะครับเราก็จะรู้จากเซลล์เม็ดเลือดขาวเหล่านี้เช่นนะครับพวก อี โอ eosinophil นะครับ basophil neutrophil นะครับแล้วก็มีกลุ่มในส่วนของ lymphocyte นะครับที่ช่วยในเรื่องของการไป ผมใช้คำว่าเป็นกองทัพใหญ่เลยนะครับเป็นกองทัพสำคัญเลยที่ไปฆ่า สิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่เข้ามาในร่างกายไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสหรือว่าเซลล์ที่ติดเชื้อแล้วรวมถึงเซลล์ที่ในร่างกายของเราเนี่ยสร้างผิดปกตินั่นก็คือเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของกลุ่ม เอ็น เค cell นะครับที่เป็น แม่ทัพใหญ่เป็นกองทัพใหญ่เลยที่ไปฆ่าสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้นะครับรวมทั้งนะครับในส่วนของ B cell หรือ T cell นะครับที่เข้าไปในระบบของร่างกาย ที่ไปช่วยในเรื่องของการกำจัดในสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ในร่างกายของเรานะครับนี่คือระบบใหญ่เลยที่มันมีมาตั้งแต่กำเนิดและเป็นระบบที่สำคัญเวลาที่มันมีเชื้อโรคเชื้อร้ายอะไรเข้าเข้ามาก็ตามเนี่ยก็จะมีระบบเหล่านี้ในเรื่องของการป้องกันนะครับในร่างกายของเราส่วนระบบอิมมูนนะครับหรือระบบในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่สองนะครับ ที่ร่างกายจะถูกกระตุ้นในการสร้างอันนี้ยังไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดนะนะครับเราเรียกว่า acquired immune นะครับหรือว่า เซลล์ ระบบภูมิคุ้มกันที่เฉพาะเจาะจงนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับตัวกระตุ้นนะครับตัวกระตุ้นในภาษาทางการแพทย์เราก็จะเรียกว่าแอนติเจนนะครับเราอาจจะได้รับแอนติเจนหรือตัวกระตุ้นเข้ามานะครับซึ่งตัวกระตุ้นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสารเคมีบางอย่างก็ได้นะครับตัวกระตุ้นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียก็ได้อาจจะเป็นไวรัสก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนของเชื้อโรคหรือเชื้อแบคทีเรียไวรัสต่างๆก็ได้นะครับร่างกายของเรานะครับก็จะสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่เฉพาะเจาะจงนะครับที่เรียกว่าแอนติบอดีเกิดขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาที่ติดเชื้อรอบสองนะครับหรือว่า มีเชื้อโรคตัวนี้เข้ามาเนี่ยจากมันไม่เคยรู้จักเลยนะครับพอติดเชื้อรอบแรกเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นขึ้นมานะครับที่เป็นแอนติบอดีนะครับ พอครั้งที่สองที่เกิดการติดเชื้อนี้นะครับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะรู้ละ ผมใช้คำว่าจำได้หมายรู้ว่าเซลล์ตัวนี้นะครับหรือว่าสิ่งแปลกปลอมตัวนี้เข้ามาแล้วทำให้เซลล์มีปัญหามันก็จะไปจับแล้วก็ส่งสัญญาณนะครับไปเอากองทัพใหญ่กองทัพใหญ่ก็คือกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น เค เซลล์ T เซลล์ เบต้าเซลล์ต่างๆเนี่ย เข้ามาเป็นกองทัพเพื่อฆ่าสิ่งที่มันไม่ดีเหล่านี้นะครับหรือว่าเซลล์ที่ผิดปกติไปเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสหรือเซลล์ที่มีปัญหาหรือแบคทีเรียนะครับนั่นคือสิ่งที่ระบบร่างกายต้องการเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ การฉีดวัคซีนอย่างที่ผมบอกว่าในมุมมองของผมเนี่ยการฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับการฉีดดีกว่าไม่ฉีดเพราะระบบภูมิคุ้มกันแบบที่สองที่เราเรียกว่า acquired immune เนี่ยนะครับหรือว่าเป็น ภูมิคุ้มกันเฉพาะเจาะจง มันจะเฉพาะเจาะจงโควิดได้ก็ต่อเมื่อร่างกายต้องได้รับเชื้อ ได้รับเชื้อโรคก่อนนะครับได้รับไวรัสก่อนนะครับวันนี้สิ่งที่เราได้รับไวรัสมีอยู่สอง สองทางทางที่หนึ่งคือติดโควิดจริงๆนะครับติดเชื้อมันจริงๆนะครับเพื่อให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีนะครับกับทางที่สองนะครับคือการรับวัคซีน การรับวัคซีนคือก็คือส่วนหนึ่งของเชื้อโรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อตายนะครับแบบ ที่เราคุยกันมีชิโนแวคชิโนฟาร์มนะครับหรือว่าในส่วนของ ระบบที่ ดีขึ้นมาในในมุมมองของหลายๆคนเช่น แอสตราเซเนกานะครับหรือว่าในส่วนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับนั่นคือสิ่งที่ เป็นวัคซีนนะครับซึ่งเราก็ต้องใช้วิธีการนะครับ ในหรือว่าระยะเวลาในการดูว่าอนาคตเนี่ยมันปลอดภัยในระยะยาวมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่สำคัญคือวันนี้เมื่อเราเกิดเชื้อโรคตรงนี้แล้วนะครับหรือเกิดในส่วนของโควิดแล้วเราไม่รู้ว่า อากาศที่เราหายใจเข้าไปน้ำที่เรากินอาหารที่เรากินนะครับหรือผู้คนรอบข้างเนี่ยที่เราไปสัมผัสหรือว่าไปเจอเนี่ย เราได้รับเชื้อหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นคือเราควรจะสร้างในส่วนของ acquired immune นะครับหรือว่า immune เฉพาะเจาะจงนะครับโดยการฉีดวัคซีนก่อนนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ก็ผมถือว่าดีทั้งนั้นดีกว่าที่เราต้องไปติดก่อนนะครับทีนี้เวลาที่พอไปฉีดแล้วนะครับฉีดวัคซีนแล้วนะครับการกระตุ้นระบบ immune เนี่ย หลายคนก็จะมาถามว่า ต้องกระตุ้นยังไงนะครับเข็มที่สองยังไงเข็มที่สามยังไงแบบไหนบ้างนะครับในมุมมองผมคือนั่นคือหลักการทางสถิติเนาะนะครับก็อาจจะดูในเรื่องของผลวิจัยต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่า สมมติวันนี้เราติดติด ติดไข้หวัดใหญ่ เราติดวันนี้นะครับหรือเราได้รับวัคซีนวันนี้ การกระตุ้นนะครับในการฉีดวัคซีนเข็มที่สองหรือ การกระตุ้นอีกแบบหนึ่งคือการที่เราได้รับเชื้อจริงๆสมมติเราไปได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับเราไม่สามารถบอกเวลาได้ว่าครั้งที่สองที่เราจะได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่นั้นเนี่ย อีกกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนกี่ปี นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการฉีดกระตุ้นเนี่ยบางครั้งที่บอกว่าฉีดแล้วภูมิคุ้มกัน drop หรือไม่ drop นะครับหรือว่ามีภูมิคุ้มกันที่มีค่าสูงหรือไม่สูงเนี่ยผมต้องบอกว่า ระบบภูมิคุ้มกันเหล่านี้มันซ่อนอยู่ในร่างกายอยู่แล้วมันเก็บไว้อยู่ในร่างกายมันจะออกมันจะไม่ออกมาก็ต่อ ถ้าเราไม่ไม่ติดเชื้อหรือไม่มีสิ่งที่ไปกระตุ้นทำให้มันรู้ว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาแล้วมันไปจับไว้แล้วส่งสัญญาณเพื่อไปกำจัดนะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้บางครั้งในการภูมิขึ้นหรือภูมิไม่ขึ้นเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบในในในแง่ของเอ่อของระบบร่างกายวันนี้ผมมาคุยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้ทุกท่านได้ได้ทราบแต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยที่วันนี้ผมโจหัวตั้งแต่ต้นแล้วว่า ยายาที่ดีที่สุดนะครับที่ดูแลระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายในช่วงจังหวะนี้คืออะไร คือระบบ immune หรือระบบดู ภูมิคุ้มกันที่มาตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่จุดกำเนิดในร่างกาย เพราะสิ่งเหล่านี้แหละนะครับเมื่อไหร่ก็ตามคุณฉีดวัคซีนนะครับมีตัวไปจับ ส่งสัญญาณเหนี่ยวนำให้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาตั้งแต่กำเนิดในร่างกายของเราเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆ เอ็น เค เซลล์ต่างๆนะครับ T เซลล์ต่างๆเนี่ยเข้าไป กำจัดหรือไปทำลายเชื้อโรคหรือเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือพอเวลาที่เชื้อเข้ามามันมีภูมิคุ้มกันเฉพาะเจาะจงแต่ภูมิคุ้มกันหลักที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยไม่ปลอดภัยหรือไม่แข็งแรงนะครับร่างกายก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดีก็เหมือนกับในเคสหลายๆเคสนะครับที่ผมมองว่าเวลาที่รับวัคซีนแล้วนะครับ พอไปติดเชื้อซ้ำในรอบที่สองรอบที่สามนะครับทำไมยังติดเชื้อยังยังยังเป็นได้อยู่นะครับแล้วก็ยังมีผลร่างกายอยู่เพราะ บางครั้งเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับที่เป็นเซลล์จาก ต้นกำเนิดเลยเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันตั้งแต่กำเนิดเนี่ยไม่แข็งแรงพอก็คือเซลล์ร่างกายของเราไม่แข็งแรงพอ ก็ไป กำจัดไม่ได้นะครับมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นยาที่ดีที่สุดคือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเองทีนี้ ใช้คำว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือระบบภูมิคุ้มกันของ ของร่างกายของเราเองนะครับโดยระบบภูมิคุ้มกันเหล่านี้จะแข็งแรงได้ก็ต่อเมื่อ มันอยู่ใน ร่างกายที่มีความเขาเรียกว่ามีความแข็งแรงมากพอเซลล์ในร่างกายที่มีความแข็งแรงมากพอเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีเซลล์ของเราดีแล้วทำให้ระบบภูมิคุ้มกันดีนะครับเราต้องมาปรับสมดุลในเรื่องของโภชนาการหรืออาหารที่เรากินนะครับเราควรจะกินอาหารนะครับที่ส่งเสริมในเรื่องของโปรไบโอติกนะครับเราบางทีเนี่ยเราอาจจะ ไม่ชอบกินผักเลยนะครับโดยเฉพาะผักก้านผักใบเป็นคนปฏิเสธ ไม่กินพวกนี้มาโดยตลอดเลยแต่อย่าลืมว่าผักก้านผักใบนั้นเป็นอาหารของโปรไบโอติกนะครับ เมล็ดธัญพืชนะครับที่ไม่ถูกการปรุงแต่งนั่นเป็นอาหารของโปรไบโอติก เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกลับมาเลือกรับประทานอาหารแบบนี้มากขึ้นนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของอาหารที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะของการดื้ออินซูลินหรือการอักเสบในระบบร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มแป้งข้าวน้ำตาลที่มากเกินไปอย่าลืมนะครับ แป้งนะครับหรือคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลนะครับทันทีและตับก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นเป็นไขมันสะสมเมื่อสะสมพอกพูนก็เกิดโรคเรื้อรังเกิดภาวะของการอักเสบเกิดในเรื่องของภาวะของร่างกายเนี่ยไม่เหมาะสมในเรื่องของการที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราดีนะครับรวมทั้งนะครับการทาน อาหารนะครับที่มีรูปแบบของการที่กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดความเป็นกรดหรือ acidic food ในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารกรุบทอดปิ้งย่างบางคนอาจจะชอบอาหารทอดปิ้งย่างเต็มไปหมดเลยนะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของน้ำมันที่ใช้ทอดเป็นน้ำมันที่ไม่ถูกกระบวนการนะครับในเรื่องของการเติมไฮโดรเจนเข้าไปแบบนี้นะครับหรือให้ทานไขมันดีเป็นหลักนะครับเช่นไขมันจากอะโวคาโดไขมันจาก olive oil พวกนี้ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่ดีด้วยอยู่ในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นคือเราต้องทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นด่างให้มากขึ้นนะครับโดยทานจากนี่แหละผักก้านผักใบนะครับลดอาหารที่เป็นกลุ่มแป้งข้าวน้ำตาลนะครับลดอาหารพวกกลุ่มที่ ปรุงแต่งโดยการทอดปิ้งย่างนะครับหรือว่าเนื้อสัตว์เนื้อแดงที่มากเกินไปแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องมีการปรับสมดุลในส่วนของตรงนี้นะครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจะแข็งแรงได้ก็ต่อเมื่อเราต้องนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอจะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะร่างกายก็จะมีการหลั่งหรือการสร้างโกรทฮอร์โมนนะครับแล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของเอนไซม์ต่างๆเมื่อไหร่ที่เอนไซม์เนี่ยเหมาะสมนะครับร่างกายของเราก็จะเอ่อเขาเรียกว่าบริหารจัดการให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ปกติระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับรวมถึงนะครับการที่ เราต้องบริหารจัดการความเครียดเพราะร่างกายของเราเวลาที่มันมีความเครียดมากๆเข้านะครับก็จะมีผลต่อในเรื่องของสภาวะ ของการที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะของการอักเสบได้นะครับเกิดภาวะของการที่ไม่แข็งแรงได้นะครับก็อาจจะต้องบริหารจัดการความเครียดด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ อาหารที่เรากินนะครับที่ผมพยายามคุยไปว่าช่วงจังหวะนี้คุณควรจะต้องปรับสมดุลในเรื่องของเอ่อการทานโภชนาการนะครับในส่วนของ low carb carbo low carb diet นะครับหรือการทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยนะครับทานโปรตีนที่มีคุณค่าทานไขมันที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของกลุ่มวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุนะครับที่มาจากผักผลไม้ในส่วนของที่เอ่อเป็นผักก้านผักใบไม่ใช่ผักลงหัวเช่นเอ่ออย่ากิน ผักลงหัวมากเกินไปเช่นมันเทศมันฝรั่งนะครับแบบนี้นะครับเพราะว่าจะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงหรือผลไม้ที่เลือกกินก็อาจจะเป็นผลไม้ที่มี ฤทธิ์ในเรื่องของการ antioxidant นะครับเพื่อปรับสมดุลในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ลด ตัวผลไม้นะครับที่มีน้ำตาลเยอะนะครับเช่นกล้วย ทุเรียน แตงโมแบบนี้นะครับมะม่วงสุกอย่างเงี้ยน้อยหน่าสุกอย่างเงี้ยก็อาจจะเพลาๆลงหน่อยในช่วงจังหวะนี้นะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้เหมาะสมนะครับนี่คือระบบร่างกายพอระบบร่างกายของเราดีสมดุลตรงนี้ของเราดีคุณไปฉีดวัคซีนคุณไปฉีดวัคซีนหรือแม้แต่คุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวณตอนนี้นะครับแต่ภูมิคุ้มกันของคุณสามารถดูแลและบริหารจัดการได้สามารถจัดการกับมันได้ก่อนที่มันจะลุกลามลงไปสู่ปอดของเรานะครับนี่คือระบบที่สำคัญนะครับวันนี้ยาที่ดีที่สุดก็คือ อาหารและการปรับโภชนาการณช่วงจังหวะนี้นะครับ แล้วก็จะสร้างวัคซีนในร่างกายที่ดีที่สุดคือระบบภูมิคุ้มกันของตัวเราเองนะครับแล้ววันนี้ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะผมเป็นกำลังใจให้นะหลายคนรอคิวนะครับ ใครยังตัดสินใจอยู่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดีนะครับด้วยช่วงจังหวะนี้ผมแนะนำให้ฉีดนะนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับประโยชน์นี้ให้กับเพื่อนของเรากับคนที่เรารักนะครับและเรากำลังจะสร้างสังคมแห่งความสุขด้วยสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันกับแฟนเพจและ YouTube หมอหยกทีวีครับสวัสดีครับ